เมืองแล้วก็ ทีมงานสำนักปลัดนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่มาทำประชาคมในเรื่องการ ช่วยเหลือผู้ ประสบอุทกภัยในฤดูฝนปี 2568 นะครับก็เทศบาลเมืองหนองบัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มเลยนะครับ ก็ในวันนี้ก็ด้วย ที่เราผลกระทบต่อ ที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 สีบ้านเลขที่ 71/1 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองบัว ระยะเวลาน้ำท่วมขังคือ 13 ตุลา 68 ถึง 16 ตุลา 68 กรณีที่ 1 3 นางพิกุลบางประเสริฐ บ้านเลขที่ 6/2 หมู่ที่ 2 ตำบลหนองบัว ระยะเวลาน้ำท่วมขังก็คือ 13 ตุลา ถึง 16 ตุลา 68 กรณีที่ 1
ยืนไม่ได้อยากให้นั่ง
ฝ่ายเลขาเท่าไหร่ครับทั้งหมดเห็นชอบ 30นะครับมีมติอย่างไรบ้างครับ
เรียกหนอ30อย่างเก่า30อย่างเก่าหนึ่ง 2 3 เอาพอ
รายที่ 2 ท่านนะครับ ลำดับที่ 3 นางพิกุลบางประเสริฐขอมติที่ประชุมนะครับ
เห็นด้วยครับ30อีกแล้ว เรียกหนอเท้า
มีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ 30 ท่านนะครับ เสงี่ยมบุญดลนะครับ ขอมติที่ประชุมครับ
หายเมื่อยก็เปลี่ยนแขนมั้งเด้อ
30 ท่านเป็นมติเอกฉันท์นะครับ นางเย็นพุ่มเจริญครับ ขอมติในที่ประชุมครับ 30 นะครับ มีมติเอกฉันท์นะครับ ทั้งหมด 30 ท่านนะครับคุ้มมั่นนะครับ ขอมติที่ประชุมด้วยครับ 30 นะครับ ที่ประชุมมีมติ เอกฉันท์นะครับ ที่เราทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางเทศบาลเมืองหนองบัวเราจะทำข้อมูลเนี้ยส่งให้ทางที่ว่าการอำเภอหนองบัว ให้ไปพิจารณาในของกชปอในระดับอำเภอต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ คนให้แสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรหลักฐานอื่น ใดนะครับ ให้หน่วยงานของรัฐที่ออก ถึงวันเลือกไม่น้อยกว่า 180 วัน 4 ผู้ที่ 1 คน ข้อ 8 นะครับผู้มีลักษณะดังต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามมีด้วยการทะเบียนราษฎรในชุมชนนั้นติดต่อกันไม่น้อยกว่า 90 วันวันเลือกข้อ 10 ผู้มีคุณสมบัติตามข้อ 8 วงเล็บ 1ก็ขอผู้รับรอง จำนวน2ท่านนะครับ
ผู้เสนอชื่ออะไรคะ
ผู้เสนอครับ
นายสมศักดิ์บุญดล
นายสมศักดิ์บุญดล
นามสกุลปฏิสน
ปฏิสน
ท่านครับ
ชุมพรบุญดล
นายสมพร
สมพร
สมพร สมพรบุญดล นางสมจิตนุ่มสกุล
ท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งค่ะ
นางพันธิลาอนุสาสนนันท์ค่ะ
เขาลาออก2ท่าน โอเค อันนี้แทน ก็ อันนี้ก็คือทั้งหมด2ท่านนะครับที่เรา เลือกกรรมการชุมชนทดแทนนะครับก็ ขอมติในที่ประชุมนะครับมี
ตัวเองไม่ยก ตัวเองไม่ยก โอ้คอยดูนะคอยดูนะ สอทอก็ไม่ยกเว้นนะจะบอกให้
เป็นเอกฉันท์นะครับ ก็เรา
สองท่านเลย
ทั้งหมดใช่ไหมเท่ากันนะ ทั้งหมดก็ครบ5ท่านนะครับหลังจากนั้นก็เราก็จะให้ทั้งหมด5ท่านเนี่ยในเรื่องของเราจะต้องทำการเปิดบัญชี ธนาคารเราจะต้องไปแบบแก้ไขผู้รับเงินอุดหนุนด้วยนะครับ
ชมพี่น้อง เนินน้ำเย็นนะฮะเลือกตั้งด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับแล้วก็ทุกคน รู้สึกมติ เท่ากันหมดเลยนะครับมา35ก็เลือก35ทรง ไว้ซึ่ง ความร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีนะครับผมขอประทานอภัยนิดนึงที่มาสายเนื่องจากไปจังหวัดนะครับเกี่ยวกับทำบุญกลางบ้าน หลวงปู่ฤาษีนารายณ์ของเราผ่านแล้วนะครับมีหลายที่ไม่ผ่าน แต่ฤาษีนารายณ์ทำบุญขอฟ้าขอฝนของเราผ่าน นะครับก็ทางจังหวัดอนุมัติ ทั้งหมดเลย นะครับก็เป็นสิ่งที่ยินดีสำหรับ สิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะครับเมื่อสักครู่นี้ ได้ยินว่า เลือกไปสองท่านแล้วเราต้องเลือกประธานใหม่เหรอ ใช่ไหมความหมายผมต้องเลือกกันอีกทีนึงเหรอ
ก็ในคณะกรรมการเขาจะต้องเลือกในตำแหน่งของเลือกกันเองครับ
เลือกกันเอง5 คนคือเลือก ประธานมีอยู่แล้ว
ประธานมีอยู่แล้ว
ไม่ต้องเลือก
อาจจะมีบางตำแหน่งอย่างที่เขาเคยเป็นอย่างเป็นกรรมการหรือเป็นเหรัญญิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็
อ๋อที่ลาออกไปคือตำแหน่งอะไรบ้างครับ
ที่ลาออกไปเป็นตำแหน่งอะไรฮะ
เหรัญญิก
เหรัญญิก
กับกรรมการชุมชนครับ
กับกรรมการชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมาแล้วเนี่ยอยากรู้เลยไหมว่าใครจะเป็นเหรัญญิกใครจะเป็นกรรมการชุมชน
ครับผม ได้เลยครับ
อยากรู้เลยไหมจะได้เสร็จไปทีเดียว
ได้ครับ
เนาะอยากรู้ทั้ง5 ท่านไปคุยข้างหลังนั่นเลย เรากำลังรอลุ้นกันอยู่นะครับผมจากประชุมที่จังหวัดเสร็จก็รีบวิ่งไปซื้อต้นไม้สวยๆให้บ้านเมืองเราสวยนะครับไม่มีงบประมาณนะเอาตังค์ตัวเองหมดไป1,000 กว่าบาท <laughs> แต่ก็อยากให้สวยไม่เป็นไรนะครับอยากให้บ้านเรามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับนี่ก็คือได้ประโยชน์กับพี่น้องประชาชน เป็นยังไงครับตกลงกันได้ยังใครเป็นเลขา <laughs> ยังผู้ใหญ่ปีชาบัวศรี
ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับกับพี่น้องนะครับมาช่วยกันเลือกกรรมการชุมชน ครับก็ ในวันนี้ก็หวังที่จะเห็นกรรมการชุดใหม่เนาะก็ เนื่องจากเราอยากได้คนทำงานไม่ใช่ไม่อยากให้ทำงานนะครับแต่อยากกระจาย การทำงาน ให้ช่วยกันก็เลยว่าก็บอกท่านสป กทนะว่า ผมอยากจะกระจาย อยากให้ลูกบ้านได้มีส่วนร่วมเยอะๆก็แล้วแต่ผมก็จะคอยช่วยเหลือในด้าน เอกสารหรือว่าในการทำงานเบื้องหลังก็คือมีอะไรก็ปรึกษาก็ผมก็จะช่วยทุกอย่างในหมู่ที่สอง
กันนิกาปฏิสนด้วยนะครับหน้า
สวัสดีค่ะกนิกาปฏิสนค่ะหรือว่าชื่อเล่นกุหลาบเนาะรู้จักกัน <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากก็คือขอบคุณที่ไว้ใจค่ะที่ว่าเลือกมาเป็นตัวแทนในวันนี้ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากเลยเห็นไหมกุหลาบกำลังดังด้วยนะเพลงกุหลาบอ่ะ
ดิฉันชื่อเครือวันชนะศักดิ์ ขอขอบคุณพี่น้องหมู่สองที่มา ของไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่มีอะไรมากขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรพูดน้อยแต่ทำงานเก่งอยู่แล้วคุณเครือวันนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับหลายๆคนอาจจะต้องรีบกลับบ้านนะครับวันนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเรารู้คณะกรรมการหมดแล้วเนาะทุกคนรู้แล้วนะ กลับไปบ้านเขาถามว่าใครเป็นเหรัญญิกตอบได้นะ <laughs> ใครเป็นกรรมการตอบได้นะสองท่านนี้แหละต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับท่าน หัวหน้าสำนักนะครับท่านหัวหน้าสำนักและก็เจ้าหน้าที่ นะครับเทศบาลทั้งหมดเลยนะครับตลอดจนท่านเมกินคือเครือนะครับแล้วก็ท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกคนที่มาเป็นเกียรตินะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนบ้านเนินน้ำเย็นทุกคนที่เมืองหนองบัวในอนาคตนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งใช้เวลาพอสมควรแล้วผมปิดเลยเนาะขอปิดประชุมเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ